อ่าสวัสดีครับน้องชาย ก็เป็นเสือคิมเราจะต้องมาจีนครับ มีรายการวันไหนครับน้องชายเนี่ย
ยี่สิบสองกันยาครับพี่
ยี่สิบสองกันยา
ครับ
วันลุมพินี
ครับผม
อ๋อวันนั้นเป็นรายการใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ รายการ รถถังเมืองไทย รายการเดียวกัน
ของเราก็มีพระจันทร์ฉายเมืองไทยใช่ไหม
ก็ใช่พระจันทร์ฉายด้วย
อ๋อก็เป็นโอ้สามขุนพลพีเคเป็นรายการใหญ่เป็นไงร่างกายช่วงนี้หลังจากกลับมาไฟแรก
ใช่ครับ ก็ดีกว่าไฟต์ที่แล้วครับ เวลากลับมาซ้อมใหม่เนี่ยมันก็
อืม
เหงื่อออกเร็วร่างกายดีกว่าเดิมครับ
ครับแล้วไฟที่แล้วนี่เราชกน้ำหนักไหน
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่ห้ามันมันดูใหญ่ไปไหมพี่ว่า
ครับ ใหญ่ครับ
ใหญ่ไปเนาะ
ใหญ่
ไฟแล้วไฟนี้
วันนี้ลงมาสักร้อยสี่สิบครับ
ลงมาอีกสักห้าปอนด์
ครับต่อยหกสาม
ก็ประมาณสองโลเนาะ
ประมาณสามโลครับ
สามโลใช่ไหม
ครับ
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้ครับ สบาย
อืม
ไฟต์ที่แล้วลดน้ำหนักง่ายมากเลยครับใส่เสื้อคลุมอย่างเดียว
อืม ไฟที่แล้วเราก็กลัวแบบว่าจะลดไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ
กลัวทำไม่ได้ใช่เพิ่งกลับมา
แล้วเราก็เลยเพิ่งกลับมาแล้วก็เลยเลยอยากจะลองดูร้อยสี่ห้าก่อน
ครับ
หลังจากร้อยสี่ห้า
หนักร้อยสี่ห้าหนัก
ก็ถือว่าเหนื่อยเนาะ
หนักครับหนัก
มันใหญ่เนาะเพราะมันชั่งก่อนวันหนึ่งด้วยไม่เหมือนมวยไทยห้ายกเนาะ
ใหญ่ ใช่ ใช่
อืมนี่เราก็มีเวลาพักผ่อน ครับผม
เดี๋ยวเรารอดูไฟร้อยสี่สิบปอนด์ว่าทำเป็นยังไง ถ้าสมมติทำสบายสบายอยู่เดี๋ยวอาจจะอาจจะลดดูอีกเพื่อไปเจอตัวเล็กหน่อยหรือ
ก็ ก็จะ ก็มีโอกาสจะจะลดน้ำหนักลงอีกเนาะ
ครับถ้าลองดูก่อนครับว่าลดร้อยร้อยสี่สิบว่าหนักไหม
ครับ
เราไม่น่าจะหนักเท่าไหร่
ครับผมก็ก็เราชกกับใครฝรั่งหรือคนไทยไฟนี้
อันนี้ฝรั่งครับ
อ๋อเป็นเป็นฝรั่ง
ชื่อ อะไร รามานหรืออะไรนะครับ
ครับ
ตัวคู่ต่อยของยอดเหล็กเพชรนะครับ
อ๋อเขาเคย
เคยเคยต่อยยอดเหล็กเพชร
เขาเคยต่อยยอดเหล็กเพชรมา
ใช่ครับเขาเขาแพ้น็อกยอดเหล็กเพชรมา
อ๋อแพ้นอกยอดเหล็กเพชรมา ครับ
ต่างคนต่างแพ้น็อกมา
ครับผม ก็อ่ะฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เสือคิม เอฟ ซี ค่ายพี พี เค หน่อย
ก็ ฝากติดตามเลยครับ ไฟต์ที่แล้วอาจจะผิดหวังนิดหน่อย
ครับผม
ก็ไฟต์นี้เดี๋ยวไปแก้มือใหม่ครับ
ตื่นเต้นไหมไฟแรกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ ขึ้นไปต่อยมวยนี่มองไม่เห็นคู่ต่อสู้เลย
อืม
แบบมันลนครับ
มืดมืดไปหมดเลยใช่ไหม
มืดไปหมดเลยสว่างมืดมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ก็
ตื่นเต้นไปหน่อย
ตื่นเต้นนะเนาะใครไปเจอบรรยากาศแบบนั้นใครที่ว่าแบบเคยเออใครไปใครเจอตื่นเต้นหมดอ่ะ
ครับ ครั้งแรกแบบ มัน ต่อยมวยไทยก็จริงนะพี่แต่แบบสไตล์การต่อยมันก็ไม่ใช่มวยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็แบบ
มันคนละอย่างเลยเนาะ
คนละอย่างต่อยยาก
ครับผมก็โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เกิดแน่นอนไฟนี้เกิดแน่นอน ร่างกายเข้าที่แล้วร่างกายเริ่มเข้าที่แล้ว มาแรกๆมามาแรกๆยังช้านะอันนี้ออกออกเร็วนะ ลงไหม เอาไหม
เอ้าคนนี้คือบ่บ่บ่ถอดเสื้อซ้อมมวย ฮะพี่หลอม ต้นตะกิดคือบ่ถอดเสื้อซ้อมมวย
กี่เตาทั้งนั้นเลย ตามมาครับตามมา ตามมา อึ๊บ
เอาไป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 
เดี๋ยว